มาครับวันนี้เราจะเอาอาชีพใหม่นะครับอาชีพแวมไพร์มาผ่านด่านกันทุกคน นะครับด้วยประสบการณ์สามสิบกว่าวินเราจะเอาอาชีพแวมไพร์ผ่านด่านได้หรือเปล่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าโดนแดดไม่ได้นะครับ <laughs> โดนแดดแล้วแบบผิวไหม้นะครับแสบร้อนคันนะครับเลือดลดเป็นน้ำเลยทีเดียวเชียวอ่ะก็มี FC น้องๆนะครับขอเข้ามาประมาณว่า พี่จบเกมโดยใช้คลาสแวมไพร์หน่อยนะครับพี่ก็ตอบคอมเมนต์ไปเลยว่าเดี๋ยวจัดให้ครับคลิปนี้นะครับเราจะใช้แวมไพร์ในการผ่านแปดสิบกิโลเมตรได้หรือเปล่าทุกคนไปรับชมกันเลย มาฮะอาชีพแวมไพร์นะเมื่อเราเกิดมานะครับเราจะได้มีดแวมไพร์มาหนึ่งเล่มแล้วก็เดินไปที่ร้านค้าขายทองให้เรียบร้อยพร้อมกับซื้อถ่านสามก้อนเน้นย้ำนะครับถ่านที่ต้องซื้อตอนเริ่มเกมคือสามก้อน แล้วเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแรกแล้ว เกาะก็ยังไม่มี หมวกก็ยังไม่มี นะครับมีแต่มีดแวมไพร์หนึ่งเล่ม <laughs> ซอมบี้หน้าโหดวิ่งมาละอ่ะสับมันสับมันแสบด้วยร้อนด้วยนะครับ เราเป็นซอมบี้อยู่ตอนนี้เลือดเราลดหวบหวบเลยเมื่อเราอยู่กลางแดดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์มอนในบ้านนะครับตอนนี้เรามีแค่มีดเล่มเดียว พยายาม หลอกล่อล็อกหลบสับขาหลอกให้ได้ทุกคน อ่ะ สังเกตนะครับพี่จะเคลียร์ซอมบี้รอบๆตัวอาคารบ้านก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเผลอเนี่ยมันจะแอบมาเล่นเกเราได้นะ เห็นไหม ซอมบี้ตัวไหนที่วิ่งมาติดกำแพงบ้านนะครับพี่จะ สับทิ้งให้หมดนะ เออเผลอไม่ได้เผลอปุ๊บมันแอบมาเล่นเกเผลอปุ๊บมันแอบมาเล่นเกนะฮะ อ่ะ เห็นไหม พวกเอ็งเห็นเงาบ้านกันไหมทุกคนเห็นเงาบ้านกันอยู่ใช่ไหม เคล็ดลับของการเล่นแวมไพร์อาชีพนี้นะเราต้องอยู่ในร่มนะครับ ถึงมันจะเป็นกลางวันก็เถอะถ้าเราอยู่ในร่มไม่โดนแสงแดดแบบจังๆเนี่ย เลือดเราก็ไม่ลดนะเนี่ยพี่วิ่งออกมาอยู่กลางแดดเลือดก็ลดนะครับแต่ถ้าอยู่ในตัวอาคารหรือว่า อ่าอยู่ใต้ร่มเงาของตัวอาคารเนี่ยเลือดก็จะไม่ลดนะครับ นี่ไงซอมบี้หน้าโหดเข้ามาโอ้โหมันโหดมากสับมัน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 ห้าฮิตนะทุกคนการใช้ มีดแวมไพร์เคลียร์ซอมบี้นะครับมันใช้ห้าฮิต ซึ่งเป็นการฟันที่เบานะมันไม่ได้แรงนะเพราะฉะนั้นระวังตัวดีๆด้วยนะครับ อ่ะ เดินกลางแดดเลือดก็ลดนะนะนี่ไงสังเกตดีๆพี่จะค่อยๆเคลียร์ หมู่บ้านแรกมันจะลำบากหน่อยเพราะว่าเราไม่มีปืนเรามีแต่มีดแวมไพร์อันเดียวนี่นี่ สับไปสับไป ตัวไหนเดินมาติดบ้านก็สับไปนะครับแล้วก็มืดแล้วด้วยโอ้โหคืนคืนอันตราย อ่ะ เรามีเครื่องป้องกันอยู่ก็คือลวดหนามนั่นเอง เมื่อกลางคืนนะครับ เราเจอลวดหนามหรือแผ่นเหล็กแผ่นไม้เนี่ย เราสามารถเอามาปิดประตูได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกซอมบี้หรือพี่โตเนี่ย เข้ามาหาเราในตอนกลางคืนนะ อ่าฮะ นี่ไง สับไป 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 โอเค แนะนำให้อยู่นิ่งๆนะครับ คืนนี้นะฮะ แนะนำให้อยู่นิ่งๆ อย่ากระดุกกระดิก อย่ากระดุกกระดิก ชีวิตคุณอาจจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเราตัดไปตอนเช้าเลยดีกว่า มาทุกคนและแล้วมันก็เช้าจนได้ ชีวิตเราเริ่มปลอดภัยขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> อ่ะ เราเจอหมู่บ้านใหญ่ด้วยดิ ต้องค่อยๆฟาร์มนะครับ เราเจอหมู่บ้านใหญ่ต้องค่อยๆฟาร์ม เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่เนี่ย เจอตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดนะ ถ้าเราเคลียร์ได้สำเร็จนะครับ ออกไปได้สำเร็จนะ บอกเลยว่า รวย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 แปะแปะรวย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  เออ รวยแน่นอนนะครับ หมดปัญหาเรื่องเงินเขียวแน่นอนเนาะ ก็มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่หาเงินเขียวยังไงคัสใช่ไหม นี่แหละครับ ความลับของพี่นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโม้อย่าเพิ่งโม้โอ้โหซอมบี้หน้าโหดตบเกือบตุย นี่แหละฮะ ความลับของพี่ เวลาเจอหมู่บ้าน ค่อยๆเคลียร์นะครับ ค่อยๆเคลียร์ไม่ต้องรีบ เออ นี่ฮะ ฟันไป ฟันไป ซอมบี้ตัวไหนมาติดข้างบ้านนะครับ ฟันทิ้งให้หมด อย่าให้มันมาเล่นเกย์ที่หลังเราได้ มา ก็ประมาณนี้ทุกคนการเคลียร์หมู่บ้าน เคลียร์จบรวยแน่นอนนะฮะ นี่ไง มันวิ่งมาติดหมู่บ้านเราก็สับทิ้งนะครับ สับทิ้งให้หมด เราใช้มีดแวมไพร์ห้าฮิตใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ดาบเล่มเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสี่ฮิตทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ดูดเลือดนะ เออ มีดแวมไพร์ดูดเลือดแต่ว่าห้าฮิตนะครับ สังเกตพี่ให้ดี เห็นไหม พี่จะวิ่งวิ่งตามร่มเงาบ้านนะ ถ้าเราอยู่ใต้ร่มเงาบ้านเนี่ย เลือดเราจะไม่ลด แล้วจังหวะนี้ โอ้โห ซอมบี้เต็มเลย รอดไหมเนี่ย โอ้โห เกือบไม่รอดนะ อ่ะ สับไปก่อน สับดูดเลือดไปก่อน อุ้ยนะ ไอ ไอ ไอโหด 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 ไอโหดมา เบื่อไอโหดเนี่ย ไอโหดมันฉลาดนะ เออ ไอโหดมันฉลาด แต่ไอเอ๋ออะไม่ค่อยฉลาด ไอเอ๋อไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เนี่ย ไอเอ๋อ ซอมบี้เอ๋อ นะครับ <laughs> สรรหาตั้งชื่อให้ซอมบี้นะฮะ เนี่ยฮะ ซอมบี้หน้าเอ๋อมันจะวิ่งติดกำแพง มันไม่ค่อยฉลาดนะ ถ้ามันฉลาดเหมือนไอ ไอโหดนะ บอกเลย โอกาสตุยเราสูงมากนะครับสำหรับการฟาร์มในหมู่บ้านนะ ขนาดไอเอ๋อไม่ค่อยฉลาดนะฮะ เจอแต่ไอซอมบี้หน้าโหดใช่ไหม เรายังตุยกันได้เลยนะ แบบพลาดพลาดก็ตุยได้นะ เออ ดีนะไอเอ๋อไม่ค่อยฉลาดนะฮะ นี่ไงซอมบี้หน้าเอ๋อไง นี่ไงสับไปดิ โอเค ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับการฟาร์มหมู่บ้านโบสถ์อยู่ตรงนู้น เออ แล้วก็ไอ้ไม้กางเขนนะครับ จาก เจ็ดสิบห้า บาท มันปรับเปลี่ยนเหลือ ห้าสิบ บาทแล้วนะ อืม อ่ะ มีธนาคารด้วย ฝากไว้อีกเรื่องนะครับ ตอนนี้ใครฟาร์มได้ฟาร์มนะ เพราะว่าธนาคารเจอทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ทุกธนาคารมีแบงค์แดงด้วยนะ ทุกคน ทุกธนาคารมีแบงค์แดงนะครับ อ่าฮะ เพราะฉะนั้น อ่า ใครรีบฟาร์มได้รีบฟาร์มนะครับ ไม่งั้นมันปรับเมื่อไหร่เนี่ย เราอาจจะเจอแบงค์แดงน้อยลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปที่หมู่บ้านเลยแล้วกัน เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็อยู่มานานพอสมควร แล้วก็เพื่อนๆน่าจะได้เทคนิคไม่มากก็น้อยนะฮะ อ่ะ ไปที่หมู่บ้านแรกเลยนะครับ จุด safe zone แรก และแล้วเราก็มาถึงจุด safe zone แรกที่ หนึ่งหมื่น เมตร ทุกคนขายคงขายของให้เรียบร้อย เตรียมตัวบู๊ต่อได้ <laughs> บอกแล้วว่ารวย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  มาฮะ รอบนี้เรามีปืนแล้วนะฮะ แวมไพร์มีปืนแล้ว แต่ก็ยังต้องเดินหลบใต้หลังคาของตามบ้านนะ เห็นไหม น้องๆเห็นร่มเงาไหม เห็นเงาไหม เออ พี่พยายามเดินหลบนะครับ เดินในร่มเงาของตัวบ้านตัวอาคารนะ มันก็จะไม่โดนแสงแดดแผดเผานะครับ และในจังหวะนี้เราก็มาถึงตึกแดงนะฮะ หรือว่าตึกมนุษย์ทดลองเทสลานั่นเองทุกคน อ่ะ ก็เก็บชิ้นส่วนมาประกอบกันให้ครบนะ ห้องกลางจะมีอยู่สามชิ้นทุกคน ห้องขวานะครับจะมีอยู่สองชิ้น นี่จะเป็นส่วนสมอง แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับ เป็นส่วนแขน มา เราก็จะไปเก็บฝั่งนู้นนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเมื่อเราเดินเข้ามานั่นเอง ฝั่งเนี้ยมันจะมีอยู่กี่ชิ้นวะ หนึ่งชิ้นปะ เป็นส่วนอกถ้าจำไม่ผิด อ่าฮะ โอเค เก็บครบหกชิ้นแล้ว เฮ้ย มืดแล้วด้วย อันตรายคืนนี้ เราน่าจะมีไฟ โอเค เราพกไฟมา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ประกอบร่างก่อน ปั๊บ เห็นไหม ประกอบร่างแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปสับสวิตช์กันนะฮะ แล้วมันมืดด้วยดิ อันตรายว่ะ ซอมบี้หน้าโหดมาปะวะ นี่ฮะ พอประกอบร่างเสร็จแล้วให้เรามาสับคันโยกตรงนี้นะ มา ดูนี่ ซอมบี้มายัง คืน คืนโหดด้วยคืนนี้นะฮะ อ่ะ โชคดีที่เรายังมีตะเกียงน้อย คอยให้แสงสว่าง เออ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ่ะ มันมาแล้ว โชคดีที่อยู่ในตึกนะครับ มา ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ เสนอหน้ามาทีละตัว ทีละตัวนะฮะ แล้วก็สอยเรียบหมดอะ จังหวะเนี้ย ถ้าไม่มาพร้อมกัน สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว เอาพี่ไม่ลงหรอกไอ้น้อง <laughs> เออ ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนหัว ไม่โดนหัว นี่ไง นี่ไง มา อ๋อ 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 นี่ไง มาเด มาเด กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะ มาเดครับ มาเดครับ headshot headshot ไม่ถึงตัวพี่หรอกไอ้น้อง เดี๋ยว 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 น้ำมันงูก่อน ไปยัง ไปเข้า เอา เอา ยิงไม่โดน นะฮะ เมื่อแวมไพร์กินน้ำมันงูแค่หนึ่งขวดนะ คือแบบมันวิ่งเร็วมากทุกคน อย่างที่บอกข้อเสียของมันนะครับ คือโดนแดดไม่ได้ เออ มีน้องๆคอมเมนต์มาว่า พี่ครับ ต้องใส่หมวกให้มันครับ มันถึงจะไม่เลือดลดใช่ไหม พี่ลองแล้วไอ้น้อง พี่ใส่เกราะใส่หมวก ใส่เกราะไหล่ให้มันครบหมดเลยนะ ไปอยู่กลางแดด เลือดมันก็ยังลดอยู่ดีนะครับ นอกจากเราจะไปยืน ใต้ร่มหลังคาบ้านนะครับ อย่างที่พี่บอกอะเลือดมันจะไม่ลดนะ อ่ะ แล้วแล้วก็เช้าจนได้เพื่อนๆ เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว เราต้องรอจนกว่าสายฟ้าจะฟาดลงมาที่มนุษย์มนุษย์ทดลองนะ <laughs> มนุษย์ <laughs> เออ เราต้องรอจนกว่าสายฟ้าเนี่ยมันจะฟาดลงมานะครับ ในตัวมนุษย์ทดลองนะทุกคน ห้ามเอาสมองไปขาย เข้าใจป่ะ อ่ะ มันฟาดลงมาแล้ว เออ เพราะว่ามันมีบางคนเอาสมองไปขายนะครับ พี่จะรู้อ่ะ อู้จะตายจะตาย โอ้โหเกือบตาย นี่ไง เงินแดงทุกคน ปั๊บ ให้เงินแดงเยอะอยู่รอบนี้ สอง สองใบนะ สาม สี่ ห้า หกใบทุกคน แล้วก็ได้ปืนไฟฟ้ามาหนึ่งกระบอกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับตึกทดลอง เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยดีกว่าทุกคน และแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาถึงปราสาทแวมไพร์ เป็นปราสาทที่มีเงินแดงเยอะที่สุดในเกม เออ เราจะผ่านปราสาทแวมไพร์ด้วยอาชีพแวมไพร์ <laughs> นี่ อุปกรณ์คู่ใจนะครับ ลวดพิเศษ นี่ ที่ทำมาจากไทเทเนียม <laughs> เอาเด นี่นี่ยังดีที่ปราสาทแวมไพร์มันมีร่มเงาให้เรานะ เราก็เลยยืนยืนหลบร่มเงาเพื่อที่จะไม่โดนแสงแดดแบบเต็มๆได้ทุกคน อ่าสิ่งที่พี่ใช้ก็คือปืน shotgun สองกระบอกนะครับ สับยิงสับยิง แต่ตอนนี้มันมาเยอะเกินพี่เคลียร์ไม่ทัน ต้องวิ่งออกนอกแดด และมีน้ำมันงู <laughs> ช่วยด้วยนะ จังหวะนี้ต้องกินน้ำมันงูช่วยนะ เออ เรามาโซโล่ เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอ่ะ จริงๆมันต้อง spawn ในบ้านไม่ใช่หรอ ทำไมเอง spawn นอกปราสาทอ่ะ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น โอ้โห มัน spawn นอกปราสาททุกคน รอบนี้นะฮะ งานหยาบ เอาแล้วดิ เนี่ย จุด เห็นไหม เพื่อนๆเห็นจุดร่มเงาไหม มันมีจุดร่มเงาอยู่นะครับ ให้ยืน ให้ยืนตรงจุดร่มเงานะ ถ้าใครเล่นแวมไพร์นะครับ เลือดจะไม่ลดนะ อ่ะ ตอนนี้พี่ก็ใส่หมวก ใส่เกราะ ใส่ไหล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเกราะเต็มตัวแล้วอะตอนเนี้ย มันเนี่ย เห็นไหม มัน spawn นอกปราสาทว่ะทุกคน มันไม่ได้ spawn ในปราสาทนะครับ ถ้ามัน spawn ในปราสาทเนี่ย มันจะง่ายกว่านี้เยอะนะ เพราะพี่พกลวดพิเศษมาด้วยนะฮะ <laughs> นี่ไง อ่ะ รอบนี้ตึงหน่อย รอบนี้ โอ้ย ตบแรงเกินพี่ชาย โอ้โห พี่โต เนี่ยฮะ พอออกแดดปุ๊บ เลือดเราก็ลดนะ แต่โชคดีที่น้ำมันงูช่วยไว้ได้ทุกคน อ่ะ ต้องขอไปด้วยแล้วกัน เกมไม่มีเสียงนะครับ อย่างที่รู้กัน มันติดลิขสิทธิ์ มา ก็เลยแบบว่า อ่ะ มีแต่เสียงพี่ล้วนๆแล้วกัน <laughs> นี่ฮะ สับโดด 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 พี่โตเจอสับโดด เฮ้ย ลูกหมด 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 มาเด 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 บอกเลยว่าถ้าเป็นอาชีพ Survival นะครับ จะสนุกกว่านี้นะครับ จะสนุกกว่านี้ อืม ยิงโคตรแรงนะครับ Survival โคตรโหด โคตรอันตราย The best นะครับ มา แต่อันนี้เป็นอาชีพแวมไพร์นะครับ มัน มันได้แค่วิ่งเร็ว แต่ข้อเสียที่ร้ายแรงคือโดนแดดไม่ได้ นะฮะ เราก็เลยต้องพกน้ำมันงูมาเยอะๆเลยนะฮะ ใครที่จะเล่นอาชีพนี้แบบโซโล่หรือเล่นแบบเป็นทีมนะครับ อ่ะ ก็หมดแล้วทุกคนแวมไพร์ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้เก็บของแบบหวานเจี๊ยบ จุดต่อมานะครับก็คือป้อมปราการนั่นเอง เออ ป้อมปราการมันก็มีจุดหลบอยู่นะ จุดหลบแดดนะครับ นี่เห็นไหม มันก็ยังมีพื้นที่เป็นร่มๆอยู่ทุกคน อ่ะ แต่เรามาคนเดียวต้องพยายามเคลียร์ให้ไวนะ ป้อมปราการ เพราะบางทีมันออกมาเนี่ย เราจะเจอทั้งมีด เจอทั้งปืนนะฮะ ที่พวกเหล่าซอมบี้มันถือมาเพื่อจะ อ่า กำจัดเรานะฮะ เนี่ย วิ่ง วิ่ง วิ่งตามร่มเงาได้เพื่อนๆ เราจะได้ไม่ลดเลือด เราจะไม่ ไม่ลดนะ เนี่ย วิ่งแตะ วิ่งแอบเนี่ย วิ่งไต่ <laughs> วิ่งแอบ วิ่งไต่ตามร่มเงาเนี่ย อ๋อ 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 มาเด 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 เฮ้ย โดนอะไรอะ พี่ก็พยายามวิ่งเลาะเดินเลาะนะ ตอนนี้นะครับพวก เฮ้ยอุ้ยนั่นไงศพนายพลมันอยู่ข้างใน ลูกพี่ใหญ่มันอยู่ข้างในทุกคน ลูกพี่ใหญ่มันอยู่ข้างในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็เยอะนี่ก็เยอะ โอ้โห ทางนู้นมาเป็นพัวเลยทุกคน มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงล่ะวิ่งหลบแบบดิจิตอล ไม่ใช่อะไรหรอกเรามีน้ำมันงูอยู่ <laughs> ตอนนี้นะครับพวกร่างของทหารพวกนี้นะครับพวกทหารเกณฑ์เรียกมันว่าทหารเกณฑ์แล้วกัน ไม่ไม่มีราคาแล้วนะขายไม่ได้แล้วนะเออมันจะขายได้แต่ร่างของนายพลนะครับเออนอกนั้นขายไม่ได้แล้วเกมมัน nerf แล้วนะครับ เพราะว่ามันเห็นว่าผู้เล่นรวยเกินไป <laughs> คือแบบว่าลากร่างของพวกพลทหารน่ะไปขายอ่ะรวยนะครับบอกเลยโคตรรวยอ่ะก็จบจากตรงนี้แล้วนะครับทริคเล็กๆน้อยๆก็คือรีบออกจากตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่รีบออกจากตรงนี้เนี่ยก็จะเจอกับพวกทหารม้าอีกนะครับแบบเนี้ย คือมันน่ารำคาญเว้ยเพื่อนๆเออ พวกทหารม้ามันน่ารำคาญนะครับ ถ้าเป็นไปได้คือเคลียร์ทหารชุดแรกจบเก็บเงินแดงเสร็จแล้วก็รีบออกจากป้อมปราการได้เลยนะครับอ่ะไปเราไปจุดต่อไป จุดสุดท้ายแล้วทุกคนนะฮะใครที่กลัวตุยนะครับให้กระโดดลงจากรถไฟแล้วก็มาเคลียร์ มาเคลียร์ข้างล่างก่อนนะถ้าใครกลัวไม่ผ่านนะสำหรับผู้เล่นที่เล่นโซโล่นะครับอ่ะให้ค่อยๆเคลียร์ไปก่อน ให้ค่อยๆเคลียร์หน้าปราสาทแล้วก็บนปราสาทไปก่อนนะฮะอ่ะ เคลียร์ไม่ต้องหมดก็ได้นะครับเคลียร์แบบว่าพอแบบว่าพอเราขับรถไฟเข้าไปเนี่ยเราจะไม่โดน ลุมกระหน่ำนะครับ <laughs> เอออันนี้คือแบบพี่เล่นแบบ safe safe นะแบบเอาแบบเออให้มันผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ safe สุดๆมา ก็เคลียร์ไปได้ เล็กน้อยนะครับมันก็ยังมีบางส่วนที่อยู่ข้างในก็ ขับรถไฟเข้าไปได้เลยนะฮะดีกว่าแบบขับเข้าไปแบบโต้งๆนะครับพอขับเข้าไปจอดปุ๊บ ทุกตัวมันลุมถึงมาหาเราเลยนะจังหวะนี้นะครับเออน้องๆบางคนอาจจะแบบว่ายังไม่โปรนะฮะอาจจะยิงไม่ทันนะแล้วก็ตุยไปในที่สุดนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นลงมาเคลียร์แบบพี่ได้นะครับลงมาเคลียร์หน้าปราสาทเคลียร์หน้าป้อมก่อนเนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดเคลียร์ไปบางส่วนแล้วนะครับมันยังมีการออกมาต้อนรับเราอยู่เลยนะฮะแล้วคืนนี้เป็นคืนแดงเดือดด้วยมาเด้แวมไพร์กับแวมไพร์สอยกันนะเอาเด้ มาเด้ แวมไพร์กับแวมไพร์ตีกันนะจังหวะเนี้ยมา <laughs> อ่ะ ก็ น่าจะจบแล้วนะ เกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บแบงค์แดงตามบ้านด้วยแล้วกันนะครับ ตามบ้านมีแบงค์แดง เดี๋ยวเราไปจังหวะที่ลุยกับบอสเลยแล้วกัน เมื่อเราไปกดคุยกับแท่นแล้วนะครับ ให้เรารีบวิ่งมาหน้าเมืองนะ เพื่อที่จะเคลียร์ ไอ้พวกคาวบอยนะ พอมนุษย์ทดลองเกิดมาเนี่ย ไอ้พวกคาวบอยพวกนี้นะ มันจะได้ไม่มาวุ่นวาย ไม่ ไม่ได้มาแบบรบกวนเรานะครับ เราจะได้แบบหนึ่งหนึ่งกับบอสแบบสบายใจนะทุกคน อ่ะ พี่ก็เคลียร์พวกคาวบอยเสร็จหมดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งกลับรถไฟ เพราะว่ารถไฟพี่ทำกับดักเอาไว้แล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟพี่เต็มไปด้วยกับดักทุกคน นี่มีทั้งสายล่อฟ้าแล้วก็ลวดหนามที่วางเอาไว้เต็มรถไฟนะครับ สังเกตรถไฟพี่ แล้วก็มีสายล่อฟ้าด้วยนะครับ อยู่สามอันก็คือหน้ารถไฟอันหนึ่ง กลางรถไฟอันหนึ่ง แล้วก็ท้ายรถไฟอันหนึ่ง กันฟ้าผ่าทุกคน ถ้าไม่ได้เล่นอาชีพนักบวชนะครับ เราต้องมีสายล่อฟ้าบนรถไฟ นี่เป็นไงล่ะ เจอสับยิงสับยิงอ่ะ เป็นไงล่ะ ติดไปเดมันติดนะครับ มันติดกับดักพี่นะครับ เพราะว่าพี่เอาลวดหนามเนี่ย มาวางไว้ในรถไฟนะครับ ติดติดติดไว้บนรถไฟนะ ดูดิ เอาเอาขยับปืนก่อน อ่ะ เป็นลูกซอง ลูกซอง อ่ะ เป็น shotgun หมดแล้ว ทุกคนเห็นไหม มันติดนะครับ บอกเลย วิธีนี้ easy เห็นไหม ฟ้ามันพยายามผ่าเรานะ มันพยายามเรียกฟ้าผ่าเรา มันพยายามโยนก้อนทองแดงมาใส่เรานะครับ แต่ว่ามันติดทุกคน เห็นไหม มันติดลวดหนามนะครับ เออ นี่ผ่านี่ยิงตูดมันดิ ยิงตูดมันดิ เป็นไง เป็นไง เอาเด็ดดิ้นไปดิ ดิ้นไปดิ โอ้โห ดิ้น เป็นไง โดนยิง ดิ้นทุรนทุรายนะครับ easy ก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับอาชีพแวมไพร์ผ่าน แปดสิบ กิโลเมตรนะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคน สุดท้ายแล้วทุกคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามพี่ก็อยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด คนแล้วนะฮะ ช่องพี่เป็นช่องใหม่นะครับ ช่อง Noob Story ก็จะลงเกมให้มันหลากหลายขึ้นแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ติด Dead Rails อยู่นะครับ ในอนาคตอาจจะเป็นเกมอื่นๆใน Roblox ก็เป็นได้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามผลงานพี่ด้วยละกัน ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ